ก้าวผ่านอุปสรรคเสียก่อน แต่มักเกิดขึ้นกับคนที่รู้จักเอาตัวรอด เพราะชีวิตจะต้องต่อสู้ดิ้นรนแข่งขันอยู่เสมอ เป็นคนมีพรสวรรค์มีความสามารถเอาตัวรอดได้ดี สังเกตได้จากเส้นสมองที่มีทิศทางมาอยู่ในตำแหน่งของเนินนักสู้ ผู้ไม่ยอมแพ้ กับมืออีกข้างที่เป็นเส้นโค้งเล็กน้อย เป็นเส้นที่มีความยาวไม่มาก ทั้งสองจุดนี้เป็นคุณสมบัติที่ดี เป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งของคนที่มีความสามารถในการประดิษฐ์ ในการใช้ฝีมือ หรือแม้แต่การทำอาหารก็จัดอยู่ในการฝีมือเช่นกัน และสิ่งเหล่านี้ก็ล้วนเป็นรากฐานของความสำเร็จให้กับชีวิตได้เป็นอย่างดี จึงมาตรงกับคำถามที่คุณถามว่าควรทำงานให้กับคนอื่นต่อไป เป็นลูกจ้างอยู่แบบนี้หรือจะออกมาทำเองดีกว่า ในความเป็นจริงนั้น ความสำเร็จที่คุณถามถึงนี้จะว่าไปแล้วเป็นความสำเร็จที่ไม่ไกลเกินฝันแต่อย่างใด แต่ชีวิตที่จะมีความสำเร็จแบบยั่งยืนจำเป็นจะต้องมีการเก็บเกี่ยวประสบการณ์